เอาละได้เวลาใช้ชีวิตแล้ว
User left your channel. User joined your channel.
ครับคุณ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรครับเนี่ย
เออพอดีเพิ่งเดินมาจากสนามบินนะครับผม ก็เดินมาเรื่อยๆ
โว้วคุณเดินมาจากสนามบินเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็เดินมาตั้งแต่เมื่อวานครับผมเนี่ย
ไม่ได้รถ ไม่ได้รถแจกเหรอ
ผมก็พยายามหาอยู่ครับว่ารถแจกต้องไปหารับที่ไหนครับ ผม
User left your channel.
เอ้า มันก็ต้องมันมันมันมีตอนลงเครื่องเลยไหมพี่รถแจกอ่ะ
ใช่ครับแอนโต
มีตอน ลงมาจากเครื่องเลยเหรอครับผม
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โห
ไหนคุณไปดูดิคุณเบิกเจ๊ส้มดูดิ
โอเคครับ
แบดบอดแบดบอด
คุณจะต้อง คุณลองเบิกรถตรงนี้ดูอะว่ามีมีชื่อรถคุณไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกัน นั่นไงกุญแจอะ น่ะ หารถไม่เจอว่างั้นเถอะ ใช่ไหม
น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับผมน่าจะหารถไม่เจอครับลงมา
เขาให้เงินติดตัวมาเท่าไหร่อ่ะ
User joined your channel.
ผมมีติดตัวทั้งหมดอยู่ สองพัน ห้าร้อยบาทครับผม
User joined your channel.
ผมให้หนึ่งหมื่นนะไปทำทุน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจว่าแต่คุณตำรวจชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อ จ่าสิบตำรวจ กระท่อม
โอ้ยินดีได้รู้จักครับคุณตำรวจกระท่อม
อ่าโอเค
ครับ
จ้างคุณสองพันคุณวิ่งไปต่อยว่างั้นเลย
โอ้โห
ผมพูดเล่น
ผมก็เป็นผมก็เป็นคนไม่สู้คนด้วยสิครับ
โอเคโอเคไปไปไปคุณ
ครับขอให้เป็นวันที่ดีครับผม
ออกจากพื้นที่หน่อยนะตอนนี้เขากำลังทำการสอบอยู่นะ
Have a good day ครับ
ได้ครับผม
User in your channel timed out.
นะ
ผมจะไปร้านเสื้อผ้าครับผม
อ๋อทำไมวิ่งมา
<laughs> คือพอดีผมเพิ่งเข้าเมืองมาแล้วเหมือนรถผมยังไม่เข้าพาวครับผมเลยยังดึงแม่ไม่ได้ครับ
อ๋อรถรถอยู่สนามบินเปล่า
ใช่ครับรถน่าจะอยู่สนามบินครับ
เดี๋ยวผมส่งไหม
อ๋อได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้วิ่งจากสนามบินมาเลยเหรอ
ใช่ครับผมก็วิ่งจากสนามบินมาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ อันนี้คือไม่เจอคนเลยเหรอ
เจอก็เจอบ้างครับผมแต่ผมก็ตอนแรกนึกว่ารถอยู่พาวครับผม
อ๋อ
ว่าแต่นี่อยู่เมืองนี้มานานหรือยังครับผม
ผมเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ยเป็นปีแล้วนะ
โอ้อยู่นานเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม อันนี้มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับผมมาคนเดียวเลยครับ
อ๋อ ตอนเนี้ยราคาเนื้อกวางอ่ะราคาดีมากเลย
อ๋อตอนนี้ลากวางน่าจะดีสุดใช่ไหมครับผม
ใช่ แต่มันต้องมีทุนนิดนึงอะนะ มันก็ใช้ไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันต้องใช้กระสุนในการยิงอ่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ อ้าวรถคุณหายไปไหนอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเข้าเมืองมาแล้วยังไม่เจอ
ในเจ๊ก็ไม่ไม่มีเหรอ
ไม่ไม่มีเลยครับผม
ลองลองดูอีกทีมีไหม
ได้ครับผม ไม่มีขึ้นเลยครับผม ไม่มีขึ้นเลยครับ
งั้นไปดูดูกระดาษไหม
ได้ครับผม
ไอ้เนมรู้ น่าอีกใครไปนะเต้ยใช่ไหมเต้ย
ก็ไม่มีอยู่ดีครับผม
เลขทะเบียนอะไรอ่ะ
นั่งกับประสิทธิ์เลย
แป๊บหนึ่งนะครับผม
เจอกัน
เค ไอ ดี หนึ่งสี่สองครับผม
หน้าสนามบิน
เฮ้ย ไอ้เพื่อนรักเดี๋ยวเจอกันไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยครับผม
งั้นงั้นเอางี้เอางี้ ผมผมผมให้คุณยืมเอ่อสกายไลน์ของผมก่อน
อ๋ออ๋อ ขอบคุณมากเลยครับผม
อันนี้ครับ มันเอ่อ คือมันจะเก็บของรถผมไม่ได้นะ
อ๋อได้ครับผม
เพราะว่าคุณเพิ่งบินมาน่ะคุณต้องบินมาระยะประมาณเวลาหนึ่งคุณถึงจะดูของรถคนอื่นได้อะ
อ๋อครับผม
ใช่ก็คือคุณก็วิ่งรอบเอ่อทำเอาอะ คุณว่าคุณจะไปทำอะไรอ่ะ
ได้ครับผม ผมก็น่าจะไปดูอาชีพข้างบนก่อนครับ
อ๋อเอาเอาเงินติดตัวไว้
อ๋อขอบคุณมากเลยครับว่าแต่ชื่ออะไรครับผม
เอาผมชื่อมิรุโมะ
ชื่ออะไรนะครับ
มิรุโมะครับ
มิรุโมะมิรุโมะใช่ไหมครับครับผม
มิรุโมะ ใช่ ใช่คุณนะ
ว่าแต่คุณส่วนใหญ่อยู่ตรงไหนอะครับผมจะได้เวลาคืนรถจะได้มาหาครับ
อ่า คือรถผมเหรอ
ใช่ครับผมเผื่อตอนที่ผมจะมาคืนนะครับผม
คุณเอาไปจอดกระดาษตรงนู้นอะ ตรงที่ในนายกชอบยืนอยู่อะ
อ๋อได้ครับผม
คุณเอาไปจอดทิ้งไว้เลย
โอเคครับผม
ใช่เดี๋ยวผมไปดูเองครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมมันเก็บของรถไม่ได้นะคุณต้องวิ่งรอบเอาอะ
ได้ครับ
ครับผมผมเจอกันครับโชคดีนะคุณชื่ออะไรนะ
โชคโชคดีครับ BallyJoe อาร์มสตรองครับผม
อ๋อบริโจคุณโจนะ
ครับผม
โอเคเจอกันเจอกันครับเจอกันโชคดีฮะ
โชคดีครับ
ครับผมครับผม
เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว
ตาตาได้เปล่า
กำลังงงอยู่ครับสตาร์ทไงเดี๋ยว
มันต้องจำเอา ได้ไหมจำเป็นไหม เออ
โอเคครับผมได้แล้วครับ
แจมจำจำจำอีกทีก็ได้ครับเวลาลงรถแล้วเครื่องมันจะไม่ดับ
อ๋อครับผม
เออเวลาเติมมันรถ ผมแนะนำให้ดับเครื่องนี่นะ
อ๋อครับผม
ไม่งั้นปั๊มบึ้มครับเจอกันครับเจอกัน
เจอกันครับ
ครับ
เฮีย
เออคุณเป็นอะไรมากไหม
เออเป็นอะไรไหมคะเนี่ย
เออ วันนี้ผมถูกรถชนครับ
โอ้โห
เอาไว้ริมถนนก่อน เรียกเรียกหมอได้ไหม
เรียกไปแล้วครับผม
เนี่ย โอ้ งั้นเดี๋ยววางไว้ตรง
เจอคนโดนรถชนนะแวะแวะแวะช่วยเขา
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ตรงที่โล่งๆแล้วกันนะคุณ
ขอบคุณมากเลยครับ
อืม อ๋อยินดีค่ะ โอ้ แต่ว่าไม่รัดเข็มขัดใช่ไหมเนี่ย
วันนี้รีบออกมาจากขุดเหมืองครับลืม
โอ้ โหเลยลืมโอ้
ไปเอาเขาไว้ข้างๆรถนั่นแหละเดี๋ยวหมอหาไม่เจอ โอเคครับ
งั้นงั้นโชคดีนะคะ
โชคดีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
กระดูกคอกูเคลื่อน นี่หมอวะเนี่ย มีคนก่อนกูอยู่แล้วเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ คุณ
ครับผม
ชื่ออะไรอ่ะ
BallyJoe อาร์มสตรองครับผม
ไม่คาดเบลเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่คาดเบลเหรอ
ครับผม
ซองครับ เอายังไงล่ะเนี่ย
มีมีกล่องไหมครับ
โอ้โหให้ตายสิมีมีผมมี
กรุ๊ปเลือดอะไรคุณ
นี่เองบอกก็ฝากดูแลด้วย
คุณกรุ๊ปเลือดอะไร
เพราะผมก็คงไม่ได้มานานเลย
อะไรนะครับผม
กรุ๊ปเลือดอะไร
คุยครับหมอ
ผมเลือดกรุ๊ปโอครับ
ไม่กรุ๊ปโอนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมทำแผลให้ก่อนนะ มีแผลถลอกทั่วร่างกายนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกระดูกคอเคลื่อนนะ
จอฮะ
<laughs>
อื้อหือแผลเวอะหวะสุด
มีแพทย์สันว่างไหมครับ มีคนป่วยกระดูกคอเคลื่อนครับ โอ อาร์ หนึ่ง
ๆแข็งใจไว้เนาะ
เพจวอลสี่สิบกรุ๊ปเลือดโอครับ
คนไข้รู้สึกตัวไหม
จ้าเอ๋
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ๋อสติ
ชื่ออะไรเอ่ย
BallyJoe อาร์มสตรองครับผม
บาริโจอาร์มสตองเคยเข้าโรงพยาบาลยัง
คนไข้ชื่ออะไร
นี่ครั้งแรกเลยครับ
ชื่อคุณจอห์นเลนอนเนาะ
อืม ของแดงก็มีเรื่องนะเราอะ
ครับผมเรื่องใหญ่ซะด้วยครับ
ค่อนข้างเวอะหวะนะตรงเอวเนาะ
กระดูกคอเคล็ดนะ ไม่ได้เคสเสร็จกระดูกคอเคลื่อน
โอเค
เบื้องต้นเราต้องใส่เฝือกแข็งไปวันหนึ่งก่อนนะ
เดี๋ยวตกแต่งบาดแผลให้ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วก็อีกสามวันจะเป็นอ่าเฝือกอ่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวเบื้องต้นผมขอเขียนบัตรนะได้แป๊บนึงสักครู่นะ
อืมสงบนิ่งเลยกู
เออโทรตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ที่เขาปวดมา
หมอเขียนเอกสารนานยังเลย
โอเคเดี๋ยวผมขอกระตุ้นชีพจรคุณก่อนนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวครั้งนี้ผมยังไม่คิดค่ารักษาไปเนาะแต่ครั้งหน้ามันก็เป็นตามปกติเนาะผมเหมือนคุณเป็นประชาชนใหม่เนาะยิ่งกระดูกคอเคลื่อนด้วย ช่วงนี้ก็จะลำบากในการใช้ชีวิตหน่อยเนาะในการทำงานด้วยเนาะเพราะว่า
ครับผม
กระดูกคอคุณมันจะหันซ้ายหันขวาไม่ค่อยได้นะอย่าเพิ่งลุกจากเตียงนะครับ
อ๋อครับ
คุณอย่าเพิ่งลุกจากเตียงเนาะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปพักผ่อนก่อนนะ โอเค บัตรนัดนะลองไปลองอ่านดูเนาะ ก็เบื้องต้นเราต้องมาเปลี่ยนเป็นเฝือกอ่อนเนาะเวลาพรุ่งนี้ก็ประมาณสามทุ่มเวลานี้เลย ตอนนี้โอเคเนาะ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวผมไปนอนพาไปนอนพักฟื้นเนาะถ้าอาการดีขึ้นก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ
ครับผม
อย่าลืมเก็บบัตรนัดด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเค ทำมือเป็นรูปตัวแซดนะครับเก็บบัตร
เริ่มมาก็เข้าเฝือกเลยกูต้องรออีกสามวันเพื่อเอาเฝือกออก